รายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ประจำปีงบประมาณ 2568 การเบิกจ่ายงบประมาณจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้รับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 จำนวน 3 งบประมาณ คือ งบดำเนินงาน งบอุดหนุน และงบรายจ่ายอื่น จำนวน 7,614,540 บาท 57 สตางค์ มีการเบิกจ่ายแล้วจำนวน 5,659,951 บาท 58 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 74.33 การจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี ร่วมกับครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพงสวาย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุตำบลพงสวาย ณ ศาลาศรัทธาโสภณราชรังสรรค์ วัดท้ายเมือง ตำบลพงสวาย วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 เข้าร่วมประชุมเพื่อวางแผนในการพัฒนาสื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชน สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดราชบุรี ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดราชบุรี วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นายพิเชษฐ์ เสือเฒ่า ผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี และบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมประชุมโครงการ Science at Smart Corner มุมวิทยาศาสตร์น่ารู้ กับห้องสมุดประชาชน สกร. ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดราชบุรี และนายธนวิทยา ต้นสาลี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรี หารือและร่วมวางแผนการดำเนินโครงการ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองราชบุรี ร่วมกับครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านไร่ และตำบลคุ้งน้ำวน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดใหม่ราษฎร์บำรุงเจริญธรรม และโรงเรียนคุ้งกระถิน อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์เรื่อง วันสำคัญเดือนพฤษภาคม รวมถึงส่งมอบหนังสือสื่อการเรียนรู้ให้กับครูศูนย์การเรียนรู้นำไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในบ้านหนังสือชุมชน และมอบหนังสือตามโครงการบรรณสัญจร เพื่อสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านของสกร.ระดับตำบล การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ได้มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 22 ตำบล จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ตามแนวทางการจัดกิจกรรมของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในไตรมาสที่ 3 และ 4 จำนวน 79 กลุ่ม จำแนกเป็นรูปแบบกลุ่มสนใจจำนวน 66 กลุ่ม รูปแบบชั้นเรียนจำนวน 11 กลุ่ม รูปแบบ 1 อำเภอ 1 อาชีพจำนวน 2 กลุ่ม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี จัดโครงการพัฒนาศักยภาพด้านสุขภาพกาย สุขภาพจิตนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ ห้องประชุมศาลารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรี วันที่ 21 พฤษภาคม 2568 เข้าร่วมนิเทศการจัดการเรียนรู้ของหน่วยทหาร ณ กรมการทหารช่าง วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 เข้าร่วมนิเทศการเรียนการสอนการจัดการศึกษากศน.ในหน่วยทหาร จากสำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปี 2568 ณ กองพันทหารช่างที่ 112 กรมทหารช่างที่ 1 วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาหน่วยครบรอบปีที่ 118 ณ กองบังคับการกรมการทหารช่างที่ 1 การพัฒนาบุคลากร วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างองค์ความรู้เรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม จากนั้นวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่องการคิดเชิงสร้างสรรค์ด้วยบอร์ดเกม และวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้เรื่องการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science at Show โครงการสร้างระบบคิดปลูกจิตวิทยาศาสตร์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษากาญจนบุรี วันที่ 27-30 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะครูสกร.ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา รุ่นที่ 3 ณ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลาง กิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมกิจกรรม Kick Off เปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัย และปล่อยขบวนแถวประจำปี 2568 จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ต่อมาวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาพื้นที่ 5 ส ในโครงการ วัด ประชารัฐ สร้างสุขประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 2 ณ วัดดอนแจง ตำบลดอนตะโก วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เข้าร่วมประชุมคณะทำงานและพัฒนาเครือข่ายชมรม To Be Number One ครั้งที่ 2 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดราชบุรี ต่อมาวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นายพิเชษฐ์ เสือเฒ่า ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมประชุมเพื่อประสานแผนการส่งเสริมการเรียนรู้เชิงบูรณาการในเขตภาคกลาง ณ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลาง วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมประชุมโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข อำเภอเมืองราชบุรี ข้าวเต็มบาตร ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ ศาลาวัดแคทราย ตำบลคูบัว วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนงานและบูรณาการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ไตรมาสที่ 3 และ 4 ณ สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคกลาง ตำบลบ้านคลอง อำเภอโพธาราม ตามด้วยวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นายพิเชษฐ์ เสือเฒ่า ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองราชบุรี และนางสาวอัญชลี ภูวพานิช ครูชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมสรุป ตรวจเล่ม และผลการลงพื้นที่เชิงประจักษ์ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ระดับเพชร รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 1 ถึง 3 ปีการศึกษา 2567 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานศึกษาธิการภาค 3 วันที่ 23 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมเป็นวิทยากรในโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่ เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่ 4 ณ ไร่จิราพรรีสอร์ท ตำบลน้ำพุ รวมถึงเข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข อำเภอเมืองราชบุรี ข้าวเต็มบาตร ประจำปี พ.ศ. 2568 ณ ศาลาวัดแคทราย ตำบลคูบัว และเข้าร่วมกิจกรรมการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานจังหวัด อำเภอ ชมรม To Be Number One ประจำปี 2568 ณ ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนราชบุรี สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนราชบุรี สุดท้าย วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 บุคลากรสกรระดับอำเภอเมืองราชบุรี เข้าร่วมต้อนรับคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานอำเภอ To be Number One อำเภอเมืองราชบุรี ประจำปี 2568 ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองราชบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองราชบุรี ขอขอบพระคุณค่ะ